อันนี้ไม่เห็นหน้าเราได้เหตุการณ์เป็นยังไงตอนนั้น
เอ่อก็คือมาผมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเออพอดีกำลังชุลมุนกันอยู่ข้างบนอยู่ดีก็เกิดเสียงเสียงปืนดังขึ้นมาประมาณสี่ห้านัดอะครับแล้วก็มีคนโดนยิงประมาณสองคนอยู่ตรงนี้
มีเสียงระเบิดดังขึ้นก่อน
ใช่ใช่
นักเรียนเขาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ กำลังจะกลับ
อืม
แล้วเขาปาระเบิดเข้ามา ปุ๊บแล้วก็พอเริ่มไอ้คนที่ยิงอ่ะก็วิ่งหนีไปทางโน้นแล้วมีเด็กโดนยิงใต้สะพานลอยคนหนึ่ง
โอเค
ประมาณสี่สามสี่นัดที่ยิง
สามสี่นัดตอนนั้น
ใช่แล้วก็เดินไปไปไปล้มอยู่ตรงฝั่งนั้นอ่ะ แต่จอเลยจับได้
เอาไม่เห็นหน้าก็ได้ไม่เห็นหน้าเป็นเสียงยังไงเป็นเสียงดังไง
อ๋อเป็นเป็นเสียงระเบิดก่อนครับ ระเบิดตามปุ๊บแล้วคราวนี้พวกเขาก็เฮไปครับแล้วก็ ยิงปืนประมาณสักประมาณสี่ห้านัดอะพี่ตามมา
มีคนเจ็บไหมตอนนั้น
ตอนนั้นอะตอนที่โดนระเบิดไม่มีคนเจ็บพี่มันมาโดนกระเป๋าช่วงกระเป๋ากระเป๋าเป็นรูพี่กระเป๋า
อ๋อเหรอ
ครับแล้วทีเนี้ย ไม่รู้ว่าระเบิดมาจากฝั่งไหนนะเด็กอาชีวะก็กูเข้ามาทางนู้นครับ กูเข้ามาทางนี้
ใครเป็นคนขว้างอ่ะเราพอเห็นไหม
ไม่เห็นเลยครับแต่น่าจะมาที่น่าจะมาแบบที่สูงอยู่ครับพี่
เหรอ โอเค
ใครจับได้เหรอ เนี่ยระเบิดไม่โดนกระเป๋า รู้เลย
กลุ่มเราไม่มีความรุนแรงนะครับแต่เขาทำแบบนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนู้นเลยตรงนี้เลย แล้วผม
<laughs> ถ่ายไว้เราจะมีหลักฐานเหรอ แล้วไม่ถ่ายไว้เราจะมีหลักฐานเหรอ ทำไมไม่ให้คนถ่ายอ่ะ ถ้าไม่ มีอะไรถึงไม่ให้ถ่ายอ่ะไม่เข้าใจ ถ่ายไว้ควรจะมีหลักฐานไหม ควรจะให้คนถ่ายไว้มีหลักฐานนะ ทำไมไม่ให้คนถ่ายรูป